อากาศหนาวหนาวพี่น้อง สายมาเท่าใดแห่งเย็น เนาะ เอาเมื่อกี้นี่แม่ครัวลงเซียนแดงนครสวรรค์ไปเนาะค่ะอ่ะผู้ใดติดตามเลขสามตัวตัวเลขสามตัวที่เงินเต็มกระเป๋าเร็วๆค่ะติดตามคลิปของเซียนแดงนครสวรรค์เด้อพี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมากับศูนย์หกเจ็ดเข้าตรงๆ รอบนี้ แม่ครัวสิพาไปเบิ่งของไผ ย่างไผที่ย่างบ่ทันได้ลงเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ของ เอฟ ซี สุราษฎร์ เด่นลางมาสามกับหนึ่งเข่าทีหนึ่ง อ่าผู้ใดเป็นแฟนคลับของ เอฟ ซี เสลิมเด้อ มือวันที่สิบเพิ่นจังสิส่งตัวเลขแนวทางเขาช่องแม่ครัว อ่ะกดติดตามไว้เด้อคันใดมาแล้วแม่ครัวสิฟ้าวเอามาสู่เบิง เนาะ สูตรตลอดชีพเป็นหยังคือหลุดสองงวดแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวลองเบิ่งงวดนี้เด้อสิเป็นจังใด อ่า พี่กรณ์กทมนี่กะ ให้บนหนึ่งกับสองออกลางจับหนึ่งหกตรงๆเลยล่ะพี่น้องเอาขันเฮาซื้อบนซื้อล่างก็คือโอเคแม่นบอก อ่าสำหรับแต่ละสูตรเนาะ แม่ยะโสว่าสิมามื้อแลงว่าสั่นพี่น้อง แม่ยะโสว่าสิมามื้อแลงเอาผู้ใดเป็นแฟนคลับของแม่ยะโส อ่าติดตามกันต่องวดกันเด้อพี่น้องเด้อ อ่า ละกะปูโคราช ปูโคราชมาครบบน เอาเสี้ยนแกงคอโทษโทษแล้วติดต่อบ่ได้อัน เสี้ยนแกงคอติดต่อเขามาหาแม่ครัวในเด้อเสี้ยนแกงคออืมฝากไปทางช่อง อ่าสำหรับปูโคราชเนาะ เอาแม่ครัวเก็บสถิติไว้ตรงใด ของปูโคราชเนาะ เออนี่ก็ซ้ายแม่เพชรบูรณ์นี่ เอา สำหรับอ่าแม่เพชรบูรณ์ก็ยังบ่ทันมาเด้อ ถ้าเดี๋ยวถ้ามาแล้วแม่ครัวก็สิฟ้าวลงให้เนาะ เซียนแกงข้อ อ่า เซียนแกงข้อนี่ อ่าแม่ครัวโทรไปแล้วติดต่อบ่ได้ โทรเข้าหาแม่ครัวในเด้อเซียนแกงข้อ เด่นลางเพิ่นกับเข้าสี่ตัวมาตัว บนเพิ่นกับเข้าที่หกศูนย์หกกอดข้อกันมาหน่วยบนเนาะอ่ะนี่เป็น เซียนแกงข้อ อันนี้เป็นแม่เพชรบูรณ์เข้าบนเข้าล่างเลยเด้อพี่น้อง เอา รอแม่เพชรบูรณ์กันเนาะขันมาแล้วแม่ครัวกับฟ้าวเอามาสู่เบิง อันนี้เป็นเซียน โอ้อันนี้เป็นปูโคราชเด้อพี่น้องมาครบบนแตกสามตัวบนสองตัวล่าง ชุดล่างเพิ่นหลุดแต่ชุดบนเพิ่น เข่าบนล่างเนาะ เซียนบุรีรัมย์สวีทแตบเดียวพี่น้อง ให้เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดออกศูนย์หก อ่าให้เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดออกศูนย์หก แล้วเซียนบุรีรัมย์ส่งตัวเลขเขามาช่องแม่ครัวแล้วเด้ออันสำหรับ หลักสิบหลักหน่วยล่างแต่ว่ารอเพิ่นวางสัมภาษณ์ รอความมั่นใจคุยกันกับอ่า คุยกัน คุยกันกับเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ บานนี้คลิปนี้ แม่ครัวสิพามาเบิงของผู้ใด สูตรถอยแม่ครัว เอาไปเข้าที่หลักร้อย รอบนี้เข้าที่หลักร้อย เอามาแล้วแม่ครัวก็เฮ็ดสูตรแล้วแม่ครัวก็ฟ้าวลงรถดิ สูตรถอยนี่ อ่าเพราะว่าเป็นสูตรต้นตำรับของแม่ครัวเนาะ อยู่กับแม่ครัวมาเนี่ยตั้งแต่แม่ครัวบ่ทันได้เปิดช่องผุนตัวพี่น้อง สูตรถอยนี่ อยู่กับแม่ครัวมาตั้งแต่ แม่ครัวบ่ทันได้เปิดช่องพุ่นแต่ลงสูตร บ่าวเฒ่ากับพหัสมาเอาคุณแม่พี่น้องสูตรนี่นี่คือสูตรต้นตำรับของแม่ครัวเลยล่ะ อ่าคันผู้ใดได้เบิ่งคลิปแม่ครัวแล้วก็สิรู้ว่า อ่าสิได้ตามสูตรถอยตลอดจังสิแม่ กับปีนึงก็สิรุดบ่กี่งวดเด้พี่น้องปีนึงนี่สิรุดบ่กี่งวดเด้ แม่น นี่หัวกระลุดมาสองงวดอะปีหกหกแปด มาถึงปีหกเก้ารุดสองงวดนี่ นี่สามงวดนี่อันนี้ อันนี้ก็รุดนี่รุดต่อกัน แล้วรอบนี้ สูตรถอยสิเป็นจังใด ผู้ลางคนรอรอด้วยรอสูตรถอยแม่ครัวกับตลอดชีพตลอดชีพว่าน่ารุดแม่พี่น้อง อ้า มันเป็นเป็นเลขว่าตรงวันบอกเฮ้ยจังไหนก็บ่เข้าใจเนาะ เอออาจจะเป็นเลขว่าตรงวันหรือเปล่า เดี๋ยวแม่ครัวสิลง อ่าอันนั้นให้เด้อพี่น้อง เบอร์โทรแม่ครัว เพราะว่า มีหลายท่านที่อยากจะร่วมบุญ สร้างถนนชีวิต เนาะ มีหลายท่านที่อยากจะร่วมบุญสร้างถนนชีวิต นี่ มีหลายท่านผู้อยากจะร่วมบุญ สร้างถนนชีวิต อ่าผู้ใดอยากแอดไลน์เขามาเบิงตัวเลขเล่าเลขไทยเลขห้าน้อยเมื่อคืนนี่ สายด่วนเล่าแม่ขั้วเขาแต่ตัวรูดตัวพี่น้อง ให้สามหกออกสามห้าห้าสาม อันนี้เป็นสายด่วนเล่า ละบานผู้ใดอยากมาเบิงห้าน้อย เล่าสายด่วนตัวเลขตัวเลขตัวใดที่แม่ครัวบอมีความสามารถที่จะลงช่องใดแม่ครัวเอาลงในกลุ่มเด้ เออเพราะว่าผู้อยู่ในกลุ่มอาจจะได้เปรียบ เอาแคปหน้าจอไว้เด้อ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง ห้านี่คือเบอร์แม่ครัวอยากจะร่วมบุญโทรเข้ามาได้ มือนี้ออกจากคลิปนี้แล้วจบจากคลิปนี้แล้วแม่ครัวก็สิลงไป อ่าทำบุญ ที่พักสงฆ์เนาะ จะลงไปเฮ็ดบุญอยู่พุ่น เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ที่พักสงฆ์ปูสี่ศูนย์ สูตรถอย อ่าสูตรถอย รอบที่ผ่านมาเขา เลขหลักร้อยเนาะ อ่ะ สูตรถอยแม่ครัวจะเดินต่อหรือไม่ รอวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกเก้า สำหรับสูตรนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะหลายคนถ่าหลายคนรอคอยอยู่คือกันเพราะว่าเป็น อ่า สูตรต้นตำรับของแม่ครัว อ่ะแคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ้งค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางของแม่ครัว อ่ะอย่าลืมเด้อผู้ใดอยากจะทำบุญ สร้างถนนชีวิต ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง ห้า โทรแม่ครัวอ่ะนี่คือ อ่าเบอร์โทรแม่ครัวเด้อนี่ เอาคือล่มเถอะล่ะ นี่ค่ะพี่น้องเอา แคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่งค่ะสำหรับตัวเลขแนวทาง เอาสำหรับเบอร์โทรทำ อ่ะสำหรับตัวเลขแนวทางสูตรถอยสี่สองศูนย์ มาแล้วสามตัวมาตัวหรือสองตัวแคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่งสำหรับตัวเลขทุกอย่างเป็นแค่แนวทาง ให้ทุกท่านพิจารณาก่อนลงทุนพอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ